สวัสดีค่ะ อันนี้คลิปนี้บ่มีหยังนะคะ มากำลังจะกินข้าวก็สิมาเว้าเรื่องน้องเซนเตอร์นะคะบ่รู้ว่าบ้านอื่นเป็นบ่คือว่าน้องเซนเตอร์น่ะ เคยกินปลาแล้วบัดนี้ก้างปลาน่ะติดคอเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นเจ็บในคอน่ะสงสัยว่าเป็นก้างปลาบัดนี้ ตั้งแต่นั้นมาเซนเตอร์บ่ยอมกินปลาเลย ฝนตกน้ำท่วมแถวเรือนก็มีปลาหลายได้ปลามาจักโตเฮ็ดจั่งใดเซนเตอร์ก็บ่ยอมกินปลาก็บ่รู้สิบอกแนวใดก็ก็บอกลูกอยู่ว่ากินได้ก็ให้เบิ่งดีดีคือว่าน้องก็อาจสิเข็ดไปเลยก็บ่ยอมกินเลยจั่งใดบัดนี้น้องบ่กินเลยปลาน่ะแม่บ่รู้ว่าสิบอกจั่งใดหรือสิว่าแนวใดว่าเซนเตอร์หนูจะกินปลาอยู่บ่
No ไม่มีวันกิน
น่ะสิเว้าแนวใดเพิ่นก็บ่กินจะสิเฮ็ดแนวใดเขาว่ากินปลาฉลาดแบบนี้มันก็สิฉลาดอยู่บ่ซะแม่ก็มีกับข้าวแจ่วปลากันไปกินมาม่า